ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม วันนี้ก็ผมมอนเตอร์สายสามนะ วันนี้ในเกม Roblox ผมอยู่ใน map Walk or Die เราเข้าไปเลย เดี๋ยวก่อน ก็เป็น map นี้เป็น map ที่ว่าเราต้องเดินไปเรื่อยๆ ห้ามตายห้ามออกจากเส้นทางไม่งั้นมันจะยิงเรานะ ใช่ ก็เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ เออ ผมว่าผมเชื่อว่าบางคนที่ดูคลิปนี้นะ อาจจะเคยเล่นไปแล้ว แต่ว่านั่นแหละ เราก็จะไปเล่นให้ดูกันก่อน โอเคกฎนั้นง่ายมาก จากจุดนี้เดินไปเรื่อยๆ หรือว่าจะตายอยู่นี้ก็ได้
Too long will alert the watchers.
ตอบดูเอ่อหยุดช้าเกินไปมึงตาย
What you can.
เดี๋ยวในเส้นทางแล้วก็หยิบทรัพยากรของให้ได้มากที่สุด แล้วก็โชคดี โอเค ก็ไม่น่ามีอะไร <laughs> ปีน้อย โอเคเราเดินนะผม จริงมันมีวิ่งนะ แต่ว่าเราจะเก็บ save stamina ไว้ก็ได้ เนี่ยดูดูพวกออกออกนอกเส้นทางเนี่ย เดี๋ยวโดนละเดี๋ยวโดนอะไรพวกนี้ เออเออเออเดี๋ยวเราวิ่งเดินต่อไป ซุง อย่าไปเดินใกล้รถมาก เดี๋ยวตายนะ ห้ามเดินนำด้วย เดินนำก็ไม่ได้ เดินนำก็ตายนะ เออ โอ้ย ต้นบักโอเคทำตามคำสั่ง คำสั่ง คำสั่งที่สั่งมา เฟล ห้ามกระโดด โอเคให้เราเดินเฉยๆ สำเร็จ ก็ถ้าเรากระโดดเนี่ย เราจะเสียเลือดแบบข้างหน้าน่ะ เออ แบบนั้นแหละ แล้วก็จะมีจุด โอ้ย เนี่ย เนี่ย โดนรถชน ก็จะมีจุดพักแคมป์ให้นะ เป็นจุดนิดหน่อย ให้เราแย่งของกันเอง ไอ้พวกที่รีบลงไปก่อนก็จะมีโอกาสโดนยิง ตอนนี้โอเคได้เวลาวิ่งไปหยิบของครับผม หยิบพวกอาหารมานะ โอ้โห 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 ไม่เหลือให้กูเลยเหรอ Energy bar Energy bar โอเค Energy bar ไปก่อน กิน น้ำเปล่า Energy Return to zone โอเคเขาโยนสั่งเรากลับแล้ว ก็ด้านขวา เออ ด้านซ้ายนะผมจะมีหลอดแบบว่าเป็น อ่า stamina เลือด ค่าความหิวอะไรพวกนี้ด้วย เราต้องบริหารจัดการมันดีๆด้วยนะ ไอเรื่องของเลือดอ่ะ มันไม่ยาก stamina ก็ไม่ยาก มีไอหลอดค่าความหิวนี่แหละที่เราต้องมีตลอดเวลา แล้วก็มีคนออกนอกเส้นทางก็โดนยิงนะนี่นี่นี่เรียบร้อยอุ้ย โอ้โห energy bar ใครตกไว้ ในตัวเรามีอะไรบ้าง ในตัวไม่มี ใช่ ในตัวเราไม่มีอะไรเลย โอเค เราขึ้นไปเรื่อยๆ ไอชาร์ด เออเฮ้ย กูไม่ผิด อันนี้กูไม่ผิด ฮัลโหล โอ้ย อืม รีบกิน วิ่งกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วพี่ ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวก่อน แห้งอยู่ๆดีดกูลงไปข้างล่างโอ้โห สวัสดีพี่สวัสดีพี่ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว Betrayal Trace Trace โอเคมีคนได้มีดเราต้องฆ่าหรือเปล่า อุ้ยเชี่ยอย่า อย่า เฮ้อโอ้โหตาย ตกล่องตายโอเค มาดูนี่ก่อนอันนี้จะเป็นตอนเริ่มนะ เราจะมีซื้อแบบพวกของเป็นเซตเป็นอาชีพไปอะไรพวกนี้ด้วยนะ ใช่ซึ่งเราไม่ได้ดูเพราะเรารีบเข้าเกมเกินไป แต่เนี่ยผมมันมีอาชีพบอกนะมันเก็บตังค์แต่เราไม่มีตังค์ตอนนี้เรามีอยู่สองร้อยห้าบาท โอเคแล้วยี่สิบวิเกมจะเริ่มครับผมเดี๋ยวเราจะไป เล่นอันนี้แหละอืมน่าจะน่าจะสำเร็จนะ เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในเกมนี้ผมว่าจะไปให้ได้ไกลมากที่สุดนะ เราจะ save พลังไว้ก่อน เพราะว่าเราเดี๋ยวโดนรถบั๊กใส่แล้วแบบแม่งถอยมาเจ็บเรียบร้อย เราไปตายทีเดียวแบบเมื่อกี้ดีกว่าที่ตกตกภูเขาน้ำแข็ง แล้ว โอ้อยู่ก็มีคนกดน้ำแข็งอะไรวะ ทำตามคำสั่งให้กระโดด โอเค ห้ามกระโดด โอเคอันนี้เป็นคำสั่งพิเศษคำสั่งด่วนและเมื่อกี้น้ำแข็งใครไม่รู้ ไม่ยิงกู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 กูไปแล้วกูไปแล้วไม่ยิงกูไม่ยิงกูไปยืนเดินหน้าดีกว่า เตรียมวิ่งเราลองเข้าฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาคนเยอะ อุ๊ยอุ๊ย นั่นไงนั่นไง ไฟฉายแอปเปิ้ล หลังต้นไม้หลังต้นไม้ แอปเปิ้ลนะ น้ำมีไหมน้ำขอน้ำสักออน ไอชาดมาอีกแล้ว โอเคกลับเข้าโซน และไอชาดโผล่มามั่วอีกแล้วอ่ะ กินน้ำก่อนเพิ่ม stamina นะ เรามีไฟฉายอ่ะ เรารอเรารอนี่ก่อนเรารอรถไปก่อนเอออืม ดูที่พื้นดีๆนะผมนะในด่านของไอชาดตรงนี้ อืมของคนที่ตกไว้ double shift กินเลย เราเดิน save พลังงานดีกว่า เดี๋ยวแล้วตรงนี้ ให้กดเพื่อปีน ให้มันเราไปได้เร็วขึ้น เหตุการณ์ไอชาดเกิดขึ้น มันแทงเออ กิน โอเคเราปีนขึ้นไปก่อนปีนขึ้นไปก่อน โอเคแล้วตอนนี้ตอนกลางคืน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะโยนมีดให้เราเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเหมือนเดิมคือ gameplay เหมือนเดิมเลยนะ งั้นผมก็ต้องรอดตรงนี้ไปให้ได้ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มีไฟฉาย อ๋อห้ามโดดเออว่ะลืมไม่งั้นเราจะโอ้กูผิดอะไรเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่กู อันนี้กูเดินเลยรถมาเหรอเนี่ย โอเคแล้วเข้าสู่โซนที่สอง วิ่งเข้าฝั่งฝั่งซ้าย มัชเมลโล่ กิน น้ำแข็งกินกินแม่งหมดอะ จีบาร์ นี่ดิ้ง น้ำ snowball snowball โยน เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเส้นทางของเราก่อน เกมมันก็จะไม่มีอะไรฮะกว่าอีเวนต์จะมาก็ต้องรอโซนนู้นโซนนี้เลยนะ และพายุหิมะเข้ามาครับผม อ่าเดินขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าความหิวต้องมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่งั้นเราจะเราจะหนาวตาย เดี๋ยวผมกินช็อกโกแลตบาร์เลยก็ได้และตรงนี้จะเป็นแคมป์จุดต่อไปหรือเปล่า กูวิ่งเข้าฝั่งซ้ายเลย รอก่อนไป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 โอ้โห วิของ bandage ใช้ใช้เลยใช้เลย landmine แล้วมีกับระเบิดฮะ น้ำ น้ำเนี่ยเนี่ยระเบิดเห็นระเบิดไหมกับดักระเบิดอะ โอเคแล้วเข้าสู่โซนบึง เบเทลเทสโอเคมีมีด และจะมีคนหยิบมีดออกมาชักนั่นไงชักมาแล้วหนึ่งคน กูวิ่งกูวิ่งและกูวิ่งเข้าไปข้างหน้า วิ่งเข้าไปข้างหน้ากูไม่สน โอ้ โอ้โหด่านอืมอืม ให้มีดกูแต่กูไม่ใช้หรอก เพราะกูสู้ใครไม่ได้ กด inventory โอ้ย inventory เราเก็บของมาเยอะ chain link อันนี้คือคนตกก็คือจะตกเต็มมันจะดึงกันเองอะตอนเนี้ย กินข้าว เอาขนมปังเอาขนมกับน้ำมา โอเคกินขนม เราเชื่อมกับคนคนนี้นะ เพื่อน โอนทามุราเนาโอเคได้เวลาฟ้าผองเว้ย รีบไปเพื่อนเดินมามึงเชื่อมกับกูอยู่ มัชรูม มัชเมลโล่กินน้ำ กินเราเก็บของให้เยอะที่สุดก็ได้ กลับเข้าโซนเพื่อนกลับเข้าโซน มึงจะหิวของอะไรนักหนาวะ โอเค ไม่เป็นไรกูกลับเองก็ได้ แล้วก็น้ำ นี่ไงนี่ไงนี่ไงพวกหิวของไอชาดอีกแล้ว เออ ลง ลงโอ้ยโอ้ยไม่ลง เอ้ยอืม เหมือน ice shard นี่มันจะเป็นที่นิยมมากเลยนะใน map นี้เนี่ย แม่งเกิดบ่อยที่หายเลย โอ้แล้วนี่ทางอะไรอ่ะ โอ้เราต้องเดินทางนี้ อ่าดูทางด้วยนะครับตอนเดิน ไม่งั้นกูจะเจอแบบนั้นแหละ Snowball Fight โอเค อันนี้ไม่มีอะไร ก็คือเราหยิบน้ำแข็งไอ้ snowball จากรอบข้างมาได้ ปึ๊บอืม ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็แค่ snowball อะ แต่ตอนนี้ถ้าเราไปถึงก่อนใช่ไหมเราจะได้ของกินก่อนเพราะฉะนั้นวิ่งก่อน วิ่งก็ผมไปครับไปครับไปฮะ กินนะกินกิน ไอ้พวกอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้พวกหิวของก่อนหน้านี้ มาไม่ทันจุดใหม่หรอก bandage ครับผมใช้ กินน้ำ เราเก็บแล้วใช้เลยก็ได้นะของพวกนี้ Snowstorm มา โอเคเรากลับเข้าโซนฮะเก็บขนมเก็บขนมไม่ทัน ไม่เป็นไรอุ้ยน้ำอีกอันหนึ่ง โอเคเรากลับเข้าโซนของเราแล้วกูกลับมาแล้วอืม กินน้ำผมเหลือคนอยู่กี่คนเนี่ย สองสี่ห้าคนเหลืออยู่ห้าคน โอเค โยโอ้ thunderstorm Jump hope do you get smite ก็คือทุกครั้งที่กระโดดคือระวังโดน Lightning Strike โอ้ยไม่โดนเว้ยเฉียดหน้าไป เดินข้างหน้าดีกว่า ผมกลัวว่ามันจะให้มีดอ่ะให้มีดปุ๊บแล้วก็โดนจ้วงจากข้างหลังเลยอ่ะ โอเคแล้วโดน chain link อีกแล้วครับผม โอเคไม่เป็นไร suffer together ว่ะ โอเคเพื่อนไม่เป็นไรเราไปด้วยกันได้ ถ้านายไม่หิวถ้าเธอไม่หิวของอะนะ เมื่อไหร่จะหลุดอะ chain link อะกูไม่อยากเชื่อมนานอะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเหนื่อยอะ โดด มันเหมือนมาลด stamina กูฟรีๆว่ะ เดี๋ยวนี้กูวิ่งวิ่งไปเก็บขนมกินก่อน กินขนมขนมกินนี่ โอเคเราต้องการน้ำเราต้องการน้ำ นั่นไงน้ำ มีไฟฉายอยู่นี่ด้วย เออแม่งเอ้ยเขียวกลับก่อนก็ได้ รีบเดินผ่านสะพานก่อนดีกว่าผมไม่อยากให้มันตก ผมอยู่หัวขบวนไง อย่างวันนี้จะไม่มีใครตายอ่าแล้วมีไหนมีมีด ภารกิจภารกิจคือให้กูแทงฆ่าคนนี้ฆ่าคนนี้นั่นคือภารกิจกูนั่นคือภารกิจกู ว้า ตาย คุณผู้หญิงทรยศผมเหรอ ตายไปด้วยกันเนี่ยแหละ โอเคก็แมปประมาณนี้น่าจะพอนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรกว่าจะเกิดอีเวนต์กว่าจะเกิดอะไรมันนานเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะก็ อยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์ได้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ